สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แม่ค้าลองกอง ตลาดวโรรส ยันไม่โกงตราชั่ง หลังคนซื้อชั่งที่อื่นได้ แปด ขีด จากกรณีหนุ่มพ่อค้าทุเรียนที่จังหวัดเชียงใหม่ โพสต์คลิปใน เฟซบุ๊ก กลุ่มแฉเชียงใหม่ เตือนภัยจากการที่ตนเองไปซื้อลองกองจากแม่ค้ารายหนึ่ง ที่ตั้งแผงขายบริเวณตลาดวโรรส ตัวเมืองเชียงใหม่ในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ซึ่งเมื่อแม่ค้าส่งถุงลองกองให้ เชื่อว่าจะมีน้ำหนักไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัม เมื่อพยายามจะทวงถามปรากฏว่าแม่ค้ามีท่าทางไม่พอใจ จึงได้เดินข้ามถนนไปขอชั่งที่ร้านผลไม้ที่อยู่อีกฝั่งของตลาด พบว่ามีน้ำหนักเพียง แปด ขีดไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัม แม้มูลค่าราคาผลไม้อาจไม่สูง แต่เห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่ไม่ถูกต้อง และทำลายชื่อเสียงของคนทำอาชีพค้าขาย จึงนำเรื่องราวมาเผยแพร่ โพสต์ดังกล่าวมีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นและแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก โดยตำหนิการกระทำของแม่ค้าและบางส่วนบอกว่า เคยเจอเหตุการณ์เช่นเดียวกันนี้ด้วย ล่าสุดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังตลาดวโรรส เพื่อพูดคุยกับแม่ค้าลองกองถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แม่ค้ายืนยันกับผู้สื่อข่าวว่าไม่ได้โกงตราชั่งแต่อย่างใด และหลังจากเกิดเรื่องจนร้านตนเป็นข่าวในโลกโซเชียล ทางเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาตรวจสอบตราชั่งแล้ว พบว่าได้มาตรฐานทั้งหมด ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิด และไม่ขอให้รายละเอียดใดๆเพิ่ม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ